อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอนะครับ ชุดนอนนา off grid นะครับ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ peak นะครับนะก็ต่อเนื่องนะครับ จากขนาดหม้อแปลงนะครับ ก็เป็นหม้อแปลง ยู พี เอส นะครับ ต่อเนื่องอยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ถึง ห้าร้อย วัตต์นะครับ สบายๆนะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นนี่ก็ต้องลองดูครับ นะว่าจะได้หรือเปล่า นะ ก็ ครับดูเริ่ม เริ่มของอุปกรณ์ที่ให้ได้ ไปนะครับ ก็จะมีหนึ่งครับ charger นะครับ ตัวนี้ขนาด สามสิบ แอมป์นะครับ เป็นของ Sauer นะครับ เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มี ครับเบรกเกอร์นะครับสองตัวนะครับเบรกเกอร์ตัวนี้ก็คือจะเป็น นะครับตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนเบรกเกอร์ตัวล่างนะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับ วิธีการต่อสาย ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับตรงกลาง นะด้านขวา สุดสองช่องนะครับ จะเป็น ไฟ ดี ซี นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์สามารถเอาไปต่อกับโหลดนะครับ หลอดไฟนะครับ ที่ใช้แสงสว่างนะครับได้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด อินเวอร์เตอร์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ นะ ตัวนี้ผมใช้ switching นะครับ เป็นตัวจำลองนะครับ ในการ ทดแทนนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ตอนนี้แบตอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า นะครับนะ กระแสชาร์จนะครับ อยู่ที่ แปด แอมป์นะครับ ตัวนี้ใช้ switching ทดแทนอยู่นะครับ อ่า ครับ อันนี้ก็แบตเต็มที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ครับ นะ อ่า โหลดนะครับ ช่องปล่อยโหลดเนี่ยคือ สอง ช่องนี้นะครับ จะทำงานก็เมื่อแบตมี แบตเตอรี่มีความจุนะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า โวลต์นะครับ อ่า ต่ำตัดนะครับที่ ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ ช่องโหลด อ่า อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ การปล่อยนะครับ ปล่อย ปล่อยไฟช่องโหลดครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แบตนะครับ ชนิด บี ศูนย์ สาม นะครับ เราสามารถดูรายละเอียดได้จากตรงนี้นะครับ บี ศูนย์ สาม คือแบตอะไร ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ ครับ อันนี้ก็เป็นสถานะแบตนะครับ นะ ตอนนี้ นะ charger กำลังชาร์จไฟลงแบตอยู่นะครับ <coughs> นะฮะ ทีนี้นะครับ ก็ มาดูนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ใช้ได้นะครับนะตอนนี้ผมต่อโหลดไว้นะครับ มีพัดลมสองตัวนะครับ นะพัดลมไอน้ำหนึ่งตัวนะครับ พัดลมธรรมดาสองตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ ไฟนะครับออกอยู่ที่นะครับ สองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ จากตัวนี้นะฮะ ก็ผมก็ต่อสายออกมาจากตรงนี้นี่แหละครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกระแสนะครับ กระแสของแบตเตอรี่นะครับ ที่ถูกปล่อยไป ถูกปล่อยไปให้ charger นะครับนะ ก็ตอนนี้ กินกระแสจากแบตอยู่ที่หกแอมป์นะครับ ก็ จาก charger นะครับ อีกแปดแอมป์นะครับ ก็รวมๆแล้วตอนนี้ก็จะกินอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า แอมป์นะครับ วัตต์ที่ใช้ นะครับ สิบสี่ถึงสิบห้า แอมป์นะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับ speed นะครับ ปรับ speed ตัวนี้ดูนะฮะ ลู่วิ่งนะครับที่บ้าน ปรับ speed ที่เก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้กินกระแสจากแบตอยู่ที่ประมาณ นะครับ